ครับสวัสดีครับมาพบกับช่องมะเผือกชมสวนนะครับ ครับวันนี้ก็มะเผือกนะครับก็จะพามาชมสวนแตงนะครับ ไปเผือก <laughs> ครับสวนแตงร้านนะครับ ก็ แตงก็อายุน่าจะ สามสิบวันกว่าๆแล้วนะครับ นี้ก็จะเป็นพันธุ์บิ๊กกรีนนะครับพันธุ์บิ๊กกรีนพัดนะครับ ลูกก็ยัง ไม่โตเท่าไหร่นะครับ ใกล้แล้วนะครับ อีก สามสี่ วันก็น่าจะได้เก็บลูกแล้วนะครับ ช่วงนี้ก็ มัดยอดอยู่นะครับ เดิน พาเดินชมเรื่อยๆนะครับ นี่ลูกก็กำลังโตแล้วครับลูกนี้ ส่วนมากก็ยังลูกก็ยังเล็กอยู่นะครับ บรรยากาศในสวนนะครับถือว่าค่อนข้างสวยเลยนะครับ แปลงนี้ ครับนี่ร่องนี้ก็ยัง จับยอดยังไม่เสร็จเลยครับ ก็ค่อนข้างจะ หนาเลยครับร่องนี้ แตงค่อนข้างสวยเลยนะครับ แตกยอดออกมาเต็มเลยนะครับ ลูกนี้ก็เริ่มโตแล้วนะครับ นี่สวยเลยครับลูกสวยมากครับ นี่ ลูกสวยเลยนะครับ ถือว่าค่อนข้างสวยครับพันธุ์นี้ มะเผือกก็ ฝั่งนู้นนะครับมะเผือกนะครับเดิน ชมนะครับ พันธุ์นี้ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ลูกเนี่ยครับ ถือว่าข้อดีนะครับ ส่วนความดกก็ไม่เท่าไหร่นะครับ แต่ลูก ก็ถือว่าสวยเลย เดินลำบากหน่อยนะครับ พาชมสวนนะครับ ก็ไม่ได้ถ่าย คลิปลงนานเลยนะครับ เพราะว่าโทรศัพท์ก็ พังนะครับ ก็เริ่มมา ถ่ายให้ดูนะครับ ลูกก็ พอได้พอใช้ได้นะครับ สวยเลยนะครับ ลูก ค่อนข้างสวยเลยนะครับ ลูกตรงสวยนะครับพันธุ์นี้ บรรยากาศตอนเย็นนะครับ ชมสวนนะครับ เขียวๆสวยๆงามๆนะครับ นี่ลูกนี้ก็สวยนะครับ ลูกสวยมากเลยครับเนี่ย ถือว่าค่อนข้าง สวยเลยนะครับ เขียวสวยงามนะครับ มีดแรกก็น่าจะไม่ค่อยเยอะเท่าไหร่นะครับ มีดแรก ซึ่งพันธุ์นี้ก็ถือว่า ขึ้นค้างเก่งนะครับ ไม่ค่อยได้จับยอดนะครับ ร่องนี้ก็ยังไม่ได้จับยอดเลยนะ ก็ไม่ได้ถ่ายนานนะครับ <laughs> ถือว่า โตเร็วมากครับพันธุ์นี้ แล้วก็ค่อนข้างสวยด้วยนะครับ แต่ความดกก็ ไม่เท่าไหร่นะครับ ปานกลางนะครับ แต่ข้อดีก็ลูกสวยนะครับ ลูกตรงสวยนะครับ ครับคลิปนี้ก็พามาชมสวนแตงนะครับ ฝากกดติดตามช่องมะเผือกชมสวนด้วยนะครับ คลิปนี้ผมก็ขอตัวลาก่อนนะครับ สวัสดีครับผม